โอ้ ทำไมละเจ้าเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย ผ่านการล่าถ้วยรางวัลมาโชกโชนนะครับ
ปีหน้า ค่ะ คือเจ้ามาร์กเนี่ย เป็นอะไรที่น่ารักมาก ไม่ดุไม่ดื้อ จูงก็ง่ายอะค่ะแล้ว
ครับ
อืมเนี่ย อย่างที่เห็นนะคะ ขี่ได้ อืมน่ารักมาก อารมณ์ดีตลอด ไม่มีโมโห ไม่มีหงุดหงิด
อืม
ค่ะ เป็นพันธุกรรมที่เชื่อง
เหมือนจะชอบเดินสนามมากกว่าผมว่าผมไปเห็นนะเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เวลาเดินเนี่ยจะเชิดคอขึ้นแบบ
ชอบ ใช่ค่ะใช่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 
สง่าเลยนะ มันจะชอบเดินสนามเห็นชอบโชว์อ่ะ
ใช่ชอบโชว์ตัวค่ะ ใช่เขาชอบเขาชอบ
นี่ผมจะมาเจาะลึกมาเอาเคล็ดลับกับพี่พรนะครับว่าการที่จะคัดเลือกวัวประกวดเนี่ยอย่างหลายๆฟาร์มเขาอยากอยากจะ
เผยเคล็ดลับ อืม อืม ค่ะ
นำวัวไปประกวดบ้างนะครับ
อืม
พี่พรมีเคล็ดลับยังไงในการเลือกวัวไปประกวดคิดว่าตัวนี้พอนำเข้าไปนี่อาจจะเข้าตากรรมการบ้างนี่พอจะแนะนำได้ไหมครับ ไปต่างประเทศแล้วไปนำพ่อพันธุ์เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการที่จะเข้ามารีดน้ำเชื้อเลย
ค่ะ อือฮึ
ทำไมที่นี่ต้องเอามาต้องมาเลี้ยงดูต้องมาให้เขาออกลูกให้เห็นก่อนถึงไปรีดน้ำเชื้อนี่
ค่ะ
คำถามเด็ดเลยเป็นเพราะอะไร
ได้ อันนี้ตอบอย่างจริงใจเลย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ UN สนั่นฟาร์มตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีมาพูดคุยกับพี่พรนะครับวันนี้ผมจะพามาชมชุดวัวประกวดของ UN สนั่นฟาร์มนะครับและพ่อพันธุ์วัวของ UN สนั่นฟาร์มนะครับตอนนี้มีน้ำเชื้อขายแล้วจะขายกันอย่างไรนะครับราคาแบบไหนไปติดตามรับชมกันเลยครับ
พรนะคะ พร UN สนั่นฟาร์มนะคะ
ครับตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี หลายๆคนอยากให้มาพามาชมนะครับอ่านี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับสำหรับ
อืม ค่ะ ค่ะ
วัวประกวดของ UN สนั่นฟาร์มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของวัวประกวด UN สนั่นฟาร์มตอนนี้ปัจจุบัน เคยผ่านสนามมาหรือยังครับพี่
อ่า
เราเด็กๆ
ผ่านแล้วค่ะ อันนี้สนามแรก สนามแรกของเขานะคะก็
อืม
อ่าได้รางวัล Calf Champion มานะคะ นี่สนามแรกคือเป็นผลงานของสโนว์นะคะ
ครับ
อ่า
นี่เป็นลูกสโนว์เลย
ใช่ เป็นลูกของสโนว์เป็นลูกของสโนว์ วี แปด สองศูนย์หกทับแปดที่พรทำน้ำเชื้ออยู่ค่ะ
อืม
ใช่ สนามแรกได้ Calf เลยค่ะ Calf Champion ค่ะ
ตัวไหนบ้างครับที่ผ่านเดินเดินสนามบ้าง
เป็นตัวผู้ ตัวนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ได้ reserve class
ตัวนี้ reserve มาแล้ว
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็
ก็มีหลากหลายรางวัลเนาะ
ค่ะ ตัวนี้ อันนี้ reserve calf
ครับครับ
ตัวนี้ค่ะ ลูกสโนทั้งหมดเลยค่ะ ผลงานผลงานโดดเด่นค่ะ
อ๋อลูกสโนทั้งหมดเลย
ผลงานให้แชมป์หมดเลยค่ะ
นะครับ อ๋อ
ค่ะ
นี่จะเป็นชุดวัวประกวด
ใช่จะเป็นชุดวัวประกวด
พอจะเผยเคล็ดลับได้ไหมวันนี้ผมจะมาเจาะลึกมาเอาเคล็ดลับกับพี่พรนะครับว่าการที่จะคัดเลือกวัวประกวดเนี่ย
เผยเคล็ดลับ อืม
อย่างหลายๆฟาร์มเขาอยากอยากจะ
อืม ค่ะ
นำวัวไปประกวดบ้างนะครับ
อืม
พี่พรมีเคล็ดลับยังไงในการเลือกวัวไปประกวดคิดว่าตัวนี้พอนำเข้าไปนี่อาจจะเข้าตากรรมการบ้างนี่พอจะแนะนำได้ไหมครับ
ก็ทั่วไปก็น่าจะดูเหมือนเหมือนกันค่ะ
ครับ
เส้นหลัง อ่า ค่ะ ตะหนอกไม่ล้ำ อ่ากล้ามเนื้อที่
อืม
เอ่อ ลง ลงลึก
ครับ
ค่ะ ประมาณเหมือนเหมือนกันนะคะ ค่ะ
อืม
อยู่ที่ <laughs> อยู่ที่พันธุกรรมและ อ่า การเลี้ยงดู
ครับเพราะไปหลายๆสนาม
ใช่
รู้สึกว่า UN จะมีรางวัลติดมือมาตลอดเลยนะครับ
อืม ใช่ เพราะว่าหลัก
ก็
หลักที่ที่จะต้องปฏิบัติคือการเลี้ยงดู
ครับ
ดูแลที่ดี ค่ะ วัวจะเจริญเติบโตได้ดี ยิ่งใส่ใจ
อืม
ยิ่งดูแลดีๆ มันก็เหมือนกับว่า อืม มันดีนะ แต่ว่าถ้าหากว่าปล่อย ปล่อย ปล่อย เอ้ย ยังไงก็ได้อะไรประมาณนี้ คิดว่า เอ้ย มันคืออาหารวัวประกวด
ครับ
กินแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นอะไรประมาณนี้
อื
ไม่จริงค่ะ
ม
อืม ใช่
หลักๆเลยพี่ปอนก็จะคัดตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ คัดตั้งแต่เด็กๆเลยว่าดู
คัดตั้งแต่เด็กแล้วก็เห็นว่าตัวนี้สวยน่าจะเข้าตากรรมการก็คัดไว้มาฝึก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่พื้นฐานเลยลูกสโนว์นะคะ เพราะว่ามันเสมอมากจนแบบตัวไหนก็ได้อะค่ะ
นิ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนที่จะเอามา อืม ดูแลดีๆ ให้อาหารดีๆ อะไรประมาณนี้ค่ะมันได้หมด
ครับ
ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ นี่ก็ลูกสโนว์นะคะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
แม่แดงออก
สามารถให้แดงใช่
แม่แดงออกแดง
ใช่ เนี่ย ตัว ตัว ตัวเมียนั่นก็ลูกสโนว์นะคะตัวนั้นได้ที่สองในคลาส
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ค่ะ อืม ใช่เลย
นี่นะครับแล้วตัวแดงล่ะครับตัวแดงเข้มๆอ่ะลูก
ตัวแดงเข้มนั่นจะเป็นลูกของ
ลิซ่า
อ่า ไม่ใช่ค่ะ เป็นลูกของ ของเสียโรดเดี๋ยวนะคะ อ่า เลดชิปค่ะ
ครับ
มีตัวเดียวที่พรผสม
อืมครับ
อ่าใช่ ลูกของเลดชิป
จัดการสำหรับวัวประกวดเนี่ยดูแลยากไหมครับ
ไม่ค่ะ อาหารของพรงัวประกวดพรอะ ไม่เคยให้ขาดรางเลยประมาณนั้นถ้าเป็นวัวประกวดนะ
ครับ
อาหารกับฟางพรดูแลง่ายๆเลยไม่ต้องมาอะไรยากมากเลยอาหารฟางอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
ครับ อืม
บุฟเฟ่เลยค่ะ
ก็คือเรียนรังต้องมีตลอด
ใช่ค่ะถ้าเป็นงัวประกวดนะคะแล้วแต่เธอเลยเธอจะกินแบบไหน
ครับ
ใช่
อืม
จะสั่งลูกน้องเลยว่าเฮ้ย อ่าห้ามขาดรางนะเพราะว่าบางตัวน่ะ
ครับ
ยังไม่หิว นะคะนอนอ่าเธอจะลุกไปกินตอนไหนก็แล้วแต่ละค่ะขอให้มีตลอด
ครับ
อืมแล้วก็
อืม
อาบน้ำ
ครับ
ถ้ามีเวลาก็จะทุกวัน ค่ะ
อืม
อาบน้ำแล้วก็ผูกโยงอะไรประมาณนี้
ก็คือ ต้องสะอาด
ใช่ค่ะใช่ใช่
ต้องสะอาด นะครับ ก็จะมีการฝึกจูงฝึกอะไรบ้างนะครับเพื่อให้เขาคุ้นชินเนาะ
ใช่ค่ะฝึกจูง ใช่
นะครับผมแอบเห็นเจ้ามาร์คนี่นักล่ารางวัล
อ๋อ
หนู พระเอกของเรา
ค่ะอ่ะอันนี้เป็นลูกของเอ็กซเรย์โคน
อ๋อครับครับ
แปดสองห้าทับหนึ่ง
อืม
ค่ะซึ่ง พร ผสมอ่ะ ตั้งใจจะให้เขาเกิดมาเป็นตัวเมียแล้วก็สีแดง
ครับ
ค่ะพอนึกภาพออกเนาะ
ครับ
<laughs> แต่คราวนี้มันไปใส่กับแม่เทาโบ๊ท
อ๋อ
แม่นำเข้าค่ะเฮอริเทจ
อืมครับ
เอช สี่สิบสี่ นะคะ อ่าแม่เขาโบ๊ทใช่ไหมคะ การเป็นของพรคือตั้งใจอยากจะให้ว่าเออใส่ในวัวโบ๊ทใช่ไหมคะคือเขาเป็นพ่อพันธุ์แดง
ครับ ครับ
อยากจะได้วัวแดงที่กล้ามเนื้อเยอะๆแล้วก็ลึกๆเพราะแม่เขาสวยมาก และเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นตัวผู้ค่ะ ไม่ได้ทั้งสองอย่างไม่ได้ทั้งแดงอยู่ค่ะอยู่
ปัจจุบันแม่ก็ยังอยู่ในที่ฟาร์ม อ๋อครับ
ก็เลย แต่แต่ก็เขาก็เหมือนกับอืม <laughs> อ่ะทำคุณให้มากเลยค่ะสุดยอดจริงๆค่ะ
ล่าแชมป์มาแล้ว
ค่ะ
แชมเปี้ยนเดี๋ยวพี่เรียกไง
ใช่ค่ะแชมป์ อ่า grand grand champion
แกรนด์แชมป์เจ็ดสนาม
ค่ะ ใช่ค่ะเจ็ดสนาม
นะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ อนาคตอาจจะเห็น ส่ง รีดน้ำเชื้อใช่ไหมครับตัวนี้
อ่ามีแน่นอนค่ะประมาณ ธันวาไปแล้วค่ะ
ปัจจุบันเขาอายุกี่ปีแล้ว
อืมสามตอนนี้สามสิบสองเดือน
อืม
ก็รอประกวดจบ อ่าครบอายุเขาสามสิบแปดเดือนเนาะค่ะ
ครับ
ประมาณนั้นก็จะเอาเข้าสู่รีดจะทำแยกเพศค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ เดี๋ยวรอนิดนึงนะคะ
นี่นะครับ
ลูกค้า เอฟ ซี เยอะมากเลยค่ะรอน้ำเชื้อก็
ก็เจ้ามาร์ค
ใจเย็นนิดนึงค่ะ ก็อยากจะได้ไว้ใช้เองด้วย
อืมครับ
อยากจะเก็บค่ะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นตัวทำชื่อเสียงให้ UN นะคะ
ก็ไปสนามประกวดก็เนี่ยได้รางวัลมานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ได้แกรนด์แชมป์มาเพิ่งจะได้มาค่ะ
ดูดูครับ เพิ่งจะได้มาใช่ครับ
ตอนที่สนามสุรินทร์ที่คือเป็นลูกของสโนว์
อ๋อ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ได้แกรนด์แชมป์มาล่าสุดเลย
ตัวนี้เลยใช่ค่ะใช่
สนามไหนครับทีนี้
อ่า ที่สุรินทร์ค่ะ สนม
สุรินทร์ล่าสุดเลย
ใช่
นะครับ
ได้แกรนด์แชมป์มา นางยี่สิบสองเดือนใช่
นี่เป็นลูกของสโนว์
เป็นลูกของสโนว์ค่ะ
โอ้ดูมัดกำเนื้อทุกคนอ่า
อ่า
นี่
อ่า ตอนนี้ท้องกับเจ้ามาร์กนะคะ
อืม
สองเดือน ผ่านผ่านไปแล้วค่ะ ผ่านไปแล้วรอบที่สามผ่านไปแล้วค่ะ
ครับ อ๋อท้องกับเจ้ามาร์ค
ใช่ค่ะ
นี่เป็นพ่อแล้ว
ท้องกับเจ้ามาร์ค
เป็นพ่อแล้วแล้ว
ก็คือปล่อยให้อยู่ ปล่อยให้อยู่ด้วยกันค่ะเพราะอยากเห็นเห็นลูกเขา
ครับครับ อืม
ค่ะ
นี่เจ้ามาร์คนะครับ
ใช่
ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เจ้ามาร์คก็รอน้ำเชื้ออีกสักนิดนะพี่เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่อีกนิดนึงค่ะ
นี่มาดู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 
ประมาณปลายปีค่ะ
นี่นะครับ
ปลายปีจะได้ใช้น้ำเชื้อก็น่าจะเป็นประมาณมกรากุมภาปีหน้า
เป็นวัวที่ ผ่านการล่าถ้วยรางวัลมาโชคโชนนะครับ
ค่ะ คือเจ้ามาร์กเนี่ย เป็นอะไรที่น่ารักมาก ไม่ดุไม่ดื้อ จูงก็ง่ายอะค่ะแล้ว
ครับ
อืม เนี่ย อย่างที่เห็นนะคะ ขี่ได้ อืม น่ารักมาก อารมณ์ดีตลอด ไม่มีโมโห ไม่มีหงุดหงิด
อืม
ค่ะ เป็นพันธุกรรมที่เชื่อง
เหมือนจะชอบเดินสนามมากกว่าผมว่าผมไปเห็นนะเนาะ
<laughs> ค่ะ
เวลาเดินเนี่ยจะเชิดคอขึ้นแบบ
ชอบ ใช่ค่ะใช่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 
สง่าเลยนะ มันจะชอบเดินสนามเห็นชอบโชว์อ่ะ
ใช่ชอบโชว์ตัวค่ะ ใช่เขาชอบเขาชอบ
พอได้ยินเสียงกรรมการนะเริ่มแล้ว
ใช่ค่ะ เขาชอบ
นะครับนี่เจ้ามาร์คหกหกหกนะครับ
ชอบ
UN เขาจะเชื่องด้วยนะครับ
เชื่องค่ะ
ได้เห็นน้ำเชื้อแน่นอนครับสำหรับพี่พรว่านะครับ แล้วก็แม่ตัวนี้ก็เป็นลูกของสโนมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ได้รับรางวัลไปแล้ว
ค่ะ เป็นลูกของสโนว์
ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้จะได้แชมป์อินเตอร์มาทุกสนามค่ะ มี ที่สนามสนมที่ว่าติด ติดได้แกรนด์แชมป์
ครับครับ
ได้แชมป์ Intermediate and Grand Champ ค่ะ แล้วก็แนะนำนิดนึง อันนี้น้อง น้องสาวของสปายอ่ะเป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันนะคะ
ครับ ตัวนี้ชื่อสปาย
ค่ะ อันนี้ชื่อเอ่อสโนว์จูเนียร์
สโนจูเนีย
ค่ะ
นะครับ ประกวดหรือยังตัวนี้ครับ
ประกวดแล้วค่ะ อ่า ได้อ่าที่สอง ได้ที่สองในคลาสค่ะ
อืม
อืม
นะครับ
สนามแรกของเขา
ผ่านสนามมาหมดเลยนะครับ
ที่งานสนมใช่
นี่
พี่กับน้องหน้าตาค่อนข้างจะเหมือนกัน
<laughs>
พ่อเดียวแม่เดียวกัน
พ่อเดียวแม่เดียว
ค่ะ
ผลงานที่จะไปประกวดตอนนี้มีแผนที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีที่ พังงาค่ะ
พังงา
พังงาอีกสนามหนึ่งเป็นสนามสุดท้ายสำหรับฤดูกาลนี้
ครับ
วันที่รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปด
อืมเดือนไหนครับเดือนนี้
เดือนนี้ค่ะ เดือนนี้ค่ะ
อ๋อก็ไปเจอกันที่นู่นได้
ใช่ ใช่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 ค่ะ
นะครับที่สนามพังงาเนาะ
ลูกค้าทางใต้ก็ สามารถมารับน้ำเชื้อสโนว์ได้ที่ที่ที่พังงาเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาร์กไปด้วยค่ะ
อืมครับ
ค่ะ จะมาร์กสปายไปค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นแผนงานของ ยูเอ็น
ค่ะ
สนั่นฟาร์มนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
ได้ได้ค่ะ
เจ้าวีซ่า
อ่าได้ค่ะได้ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับกับเจ้าสโนว์นะครับ
ค่ะ ไปดูแม่พันธุ์แล้วก็ เอ่อพ่อพันธุ์วีซ่า
ได้ครับ
ค่ะ
เจาะลึกนะครับ วิธีการเลี้ยงของแต่ที่นี่นะครับ จะเป็นอย่างไร
ได้
อาจจะเป็นที่แรกที่เดียวนะครับ มาเปิดเผยเคล็ดลับที่ UN สนั่นฟาร์ม นี่
พรไม่ห่วงนะคะ ไม่ห่วงวิธีการไม่ห่วงเคล็ดลับ ไม่ห่วงอะไรเลยขอ
ครับ
โทรมาคุยกับพรก็ได้นะคะพรก็ไม่ได้เก่งนะคะแต่อาศัยจริง
อืม ครับ
ๆ แล้วไม่ได้เรียนเลย ไม่ได้เรียนในด้านนี้เลย
ครับ
ประสบการณ์จริง ปฏิบัติจริง
ครับ
ทำเองทุกๆอย่างเลยค่ะในในฟาร์มเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าคนที่เคยสัมผัสพรเคยรู้จักพรจะรู้ดี
ครับ
อ่า นี่นี่เป็นพ่อพันธุ์
นี่เป็นพ่อพันธุ์
ที่นำเข้าจากอเมริกานะคะ
ครับ
แบรนด์ก็ อ่า เอช เค
อืม
ชื่อวีซ่าวอลันเทียค่ะ หกจุดแปด
ครับ เจ้าวีซ่าอายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้หกปีค่ะ
หกปีแล้ว หกปีนี้รีดน้ำเชื้อยังครับตอนนี้
ตัวนี้ไม่ได้รีดค่ะ ก็คือ ออกไปจากคอกไม่ได้แม่พันธุ์เยอะมากเลยค่ะฮอนก็เลยไม่รีด
อ๋อ
ไม่รีด
แค่ที่คอกนี่ก็พอแล้วนะครับ เจ้าวีซ่าดูนะทุกคน ทำไมถึงเลือกเจ้าวีซ่าเนี่ยมาเป็นพ่อพันธุ์ที่นี่ เห็นในความจุดเด่นเขาอะไร
จุดเด่นเขาคือ
พี่พร
<laughs> พรไปดูวัวนะ
ครับ
พรดูอันดับแรกคือ อันนี้อธิบายนิดนึง
ครับ
UN ใช้พ่อวัวใช้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงใช่ไหมคะใช้ผสมจริง
ครับ
อันดับแรกพรดูลึงเลยค่ะ
ครับ
ลึงลำลึงแล้วก็ไข่
เป็นยังไงครับ
อ่าลำลึงให้ได้องศา ค่ะ แล้วก็โตนิดนึง
อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วก็ไข่ไข่ที่โตนิดนึงอ่ะ
ครับ
แล้วก็ พันธุกรรมนี่พรไม่ได้ดูเลยนะคะ
ครับ
ดูดูดูที่เราชอบค่ะ อันอันดับแรกที่ดูอย่างที่บอกทีแรกลึงอย่างเดียว
อืม อืม
แล้วก็อ่าเหลี่ยมตัวแล้วก็มาดูเก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
ครับ
ใช่
แต่เขาคุ้นมากเลยเนาะ เขาเชื่องมากเลยในแต่ละตัว
เชื่องค่ะเชื่อง
นะครับ
เชื่องมากอารมณ์ดี
หลักๆก็น่าจะเชื่องนี่แหละผมว่า <laughs> เนาะ ความเชื่องความดุหรือว่าความเนี่ยมันมีส่งผลถึงพันธุกรรมไหมครับพี่พร
ส่งผลพรว่าเกี่ยวนะ เกี่ยว
อืม
ส่งผลนะคะ บางตัวพ่อเขาดุบางตัวก็ ติดนะคะ
ครับ
อืม อาลูกออกแล้ว
อืม
อันนี้ก็คือ ให้เข้าไปกินอาหารเสริมเพราะว่า
อ๋อ
พ่อพันธุ์อ่ะถ้าเราเห็นมันโทรมมากใช่ไหมคะอย่างสมมุติว่าสองสองวันวันหนึ่งสองตัวอย่างเงี้ย
ตัวเดียว <chuckles> อ๋อ
มีวัวเป็นสัตว์สองตัวใช่ไหมคะเนี่ยเขาใช้พลังงานเยอะเนาะ
ครับครับ
สงสารเขาอะก็เลยมีการจัดการให้เขากินอาหาร
อื
ค่ะแต่แม่พันธุ์เราไม่ให้กิน
ม ครับ ก็ดูแลเขาหน่อย ตัวเดียวใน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 ฝูงนี้ <chuckles> ที่นะตัวรักของพี่พรอยู่ไหนนะ
ใช่ ใช่ใช่ น้องเลค่ะ
น้องเลอยู่ไหนเนี่ย ตรงนู้นใช่ไหมครับ
เล เล เร็วเร็วเร็ว
มาหรือยัง
เล เร็วเร็ว เล เล อยู่นู่นค่ะ น้องเลท้องเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ท้อง ท้องเจ็ดเดือนแล้ว
ใช่ เล เล นู่น
อืม
ก่อนจะกิน
ตกใจคนแปลกหน้า
ใช่
แอบอยู่ นะครับ นี่คือชุดแม่บล็อกทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ แม่เจ้ามาร์คตอนนี้ตั้งท้องกับสโนว์ค่ะ
ท้องแล้วใช่ไหมครับ
ผสมผสมเทียมนะคะไม่ติดนะคะ
อื
ใช่
ม ผสมจริงเลยทีนี้
ใช่สโนว์กลับมาจากซูรีดค่ะ
ครับ
ถอนให้สโนว์ใส่เลย ติดไปแล้วค่ะผ่านรอบไปแล้วอืม
อืม นี่คือแม่เจ้ามานะครับเบอร์สี่สิบสี่
ใช่
เห็นตัวจริงแล้วครับ อืม ที่ชนะสนามประกวด ทุกที่เกือบทุกที่ก็แม่บล็อกตัวนี้แหละเนาะนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่
มาดูเจ้าสโนว์กันครับ วันนี้ก็จะเป็นโซน วัวเทา
โน โน
แอบ
ค่ะ อันนี้เป็น อ่าเลยานะคะน้องเลยาที่เคยเดินเดินสนามประกวดค่ะเป็นลูกของลิซ่าค่ะตอนนี้
อืม ครับครับ
ตั้งท้องสโนว์สี่เดือนค่ะ
อืม คือจุดเด่นของสโนว์ก็ถ้าผสมแม่แดงก็ออกแดง
แดงค่ะแดงค่ะ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะเป็นผลงานของเลยนะคะในช่องนี้
อืม
ถ้าผสมใส่เทามันก็จะออกมาเป็นสีบดโบดแบบนี้เทาบดโบดค่ะ
ครับครับ
อ่า
นี่เจ้าสโนว์
no
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
อ่าเข้าปีที่หกค่ะ
เข้าปีที่หกแล้วนะครับ รีดน้ำเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่แล้วค่ะมีแล้วค่ะเชื้อ
ผมถามนิดนึงนะครับพี่พรสโนเนี่ย ควรจะไปปรับปรุงหรือพัฒนาแม่พันธุ์แบบไหนไปแก้จุดด้อยของแม่พันธุ์ตัวนั้นยังไงครับ
อันดับหนึ่งคือพรว่าสโน ปรับได้เรื่องกล้ามเนื้อ
ครับ
ที่เด่นชัดที่สุดเลยคือเรื่องกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อแล้วก็ เหลี่ยมตัว โครงสร้าง
ครับ
กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ
อืม
พรปรับแล้วได้หมดทุกตัวเลยค่ะลูกของสโนทุกตัวกล้ามเนื้อเด่นชัดมาก
ครับ อืมเรื่องกล้ามเนื้อเนาะสะโพกมีตะหนอกอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ตะหนอกใช่
ครับ
แล้วก็ตะหนอกตรงหลักการดูคือพรไม่รู้เลยว่าเจ้าสโนอ่ะตอนที่ไปไปไปเลือกนะคะ
ครับ
พรไม่รู้เลยว่าสโนเนี่ยเป็นลูกของโนเบิล
อื
ไม่รู้เลยว่าสโนเป็นสายดังในอเมริกาพรไม่รู้เลยนะคะคือพรดูที่ตัววัวดูที่ตัวของสโนเลย
ม ครับครับ อืม ครับ
ค่ะ ที่ฟาร์ม วี แปด ไล่ให้เขาออกมาโชว์ใช่ไหมคะให้เลือก
ครับ
มันมีเด่นอยู่เจ้าสโน พรก็เออเห็นมันมันสวยอะค่ะกล้ามเนื้อมันออกดูท้ายท้ายใหญ่ ก็เลยบอกพ่อพ่อไอ้ตัวนี้ล่ะท้ายมันใหญ่ดี
อื
อ่าพอเลือกงวยไม่เป็นค่ะพอเพิ่งจะเริ่ม
ม ครับครับ
พ่อไอ้ตัวนี้แหละ
ตัวแรกเลยไหมครับที่นำเข้ามาสโนเนี่ยอ๋อ
ท้ายมันใหญ่ดีแล้วก็ ใช่ค่ะใช่
ครับ
ไอ้ลึงมันก็สวยพ่อเราเอาไปใช้ผสมจริง
อ๋อ ครับ
เราเอาตัวนี้ดีกว่าใช่ ดูแค่นี้เองค่ะ
อืม ครับ
ดูแค่ว่าเออตูดมันใหญ่ภาษาชาวบ้านนะตูดมันใหญ่ เออลึงกระชับแค่นั้นเองค่ะพอดูแค่นี้เอง
อืม ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะ
ไม่ ไม่เลยไม่เลย
ครับ
พอดูแค่นี้คนก็โอเคกับพ่อพ่อเอาตัวนี้เนาะ
อืม
เขาบอกเออแล้วแต่หนูเลย
ครับ
ก็เลยได้สโนมา พอ
อืม
กลับมาอ่าดูในเน็ต ก็ ก็ยังไม่รู้อีกอะค่ะก็แค่ดูดูเฉยๆกลับมา
ครับ
อ่าเมืองไทยตอนเขาไปค่ะถึงได้รู้ค่ะ
ครับ
เออว่าพี่พรโอ้โหดูรู้เพราะว่าอ่าคนรอบข้างบอกเพื่อนๆบอก
อืม
พี่พรเนี่ยขอดูหน่อยดิว่าพี่พรนำเข้าตัวไหน
ครับ
ก็เลยเอาใบเพชรให้เขาดู เขาก็ดูโอ้โหพี่พรได้ตัวนี้มาเลยเหรออะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งคือที่เราเลือกเออใช่
<chuckles> ครับคือไม่รู้อะไรเลยแค่ชอบในลักษณะตัวเขาแค่นั้นเอง
ไม่รู้ ใช่ เพราะพรยังไม่เคยไม่ไม่ได้เดินสายประกวดแล้วไม่รู้จักพันธุกรรมไงคะพรคือใหม่
ครับ อื ม
ใหม่เกี่ยวกับวงการนี้เกี่ยวกับพันธุกรรมเนี่ยพรไม่เป็นเลยค่ะอย่างที่เรียนตั้งแต่คือพรนั้นเลี้ยงวัวคือเลี้ยงจริงๆอืม
ครับ คือสอบถามอีกนิดนึงเนาะ พี่พรประกวดก่อนหรือนำสโนว์เข้ามาก่อน
ไปประกวดค่ะพรไปประกวดเดินประกวดในสนามแล้วคราวนี้คิดว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
วัวเราอ่ะทำไมสู้เขาไม่ได้ พรคิดแบบนี้นะ
อืม ครับ
พรไปดูเอ๊ะทำไมวัวเรากระดูกเยอะทำไมวัวเราไม่มีตูดเลยอ่ะพูดง่ายๆไม่มีตูดอะ เขาเอาวัวยังไงมาไปนั่งคิดกับพ่อ
ครับ
ไปนั่งดูวัวเขาก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆคิดพอดีไปเจอ พี่ๆรุ่นพี่เขาแนะนำ พรเอาตัวนี้ไปไปไปเมืองนอกสิอะไรเงี้ยพี่พรพอจะมีต้นทุนไปดูพ่อพันธุ์มันเลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยเออเป็นเป็นเป็นจุดประกายที่ว่าเออเราสมควรที่จะต้องขยับเดินแล้วนะ
ครับ
ใช่
อืม
อืม
ก็ตั้งแต่นำสโนว์เข้ามาก็เริ่มมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เริ่ม ใช่ค่ะประกวดรอบแรกเป็นเป็นลูกของอ่า ที เอส หนึ่งแปดห้าที่ได้ถ้วยพระราชทาน
อืม
เป็นฟาร์มของเสี่ยกบนะคะ
ครับ
ที่คลองสูงเนาะ
อืม
นั้นพ่อพันธุ์ตัวนั้นก็ให้ลูกสวยมาก
อืม
ใจแก่แข็ง
ผมถามด้วยความสงสัย ผม ผมสงสัยเยอะ คือโดยหลักแล้วเนี่ย คนฟาร์มหรือใครก็ช่างนะครับที่ไปต่างประเทศแล้วไปนำพ่อพันธุ์เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องการที่จะเข้ามารีดน้ำเชื้อเลย
อือฮึ
ทำไมที่นี่ต้องเอามา ต้องมาเลี้ยงดู ต้องมาให้เขาออกลูกให้เห็นก่อนถึงไปรีดน้ำเชื้อนี่
ใช่
คำถามเด็ดเลยเป็นเพราะอะไร
ได้ อันนี้ตอบอย่างจริงใจเลยคือหนึ่งเราไม่รู้ว่าพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยจะให้ลูกดีไหม
ครับ ครับ
ตัวเขาสวยโอเคเราชอบใช่ไหมคะ
อืม
บางท่านเข้าใจค่ะว่ามาถึงต้องการต้นทุนคืนใช่ไหมคะรีบรีดรีบรีดรีบขายใช่ไหมคะแต่เราไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าเรามีแม่วัวอยู่แล้วแม่วัวที่รองรับอยู่แล้วเพื่อที่ว่าเออเราจะต้องการเห็นลูกเขาก่อน
ครับ อืมครับ ครับ
ค่ะในเมื่อเห็นลูกเขาก่อนเห็นลูกเขาชัดเจนแล้วว่าเอ้ยให้ลูกสวยเออสามารถที่จะแบ่งให้เกษตรกรไปใช้
อื ม ครับ
ค่ะเพื่อเขาจะได้พัฒนาพันธุกรรมตัววัวในฟาร์มเขาให้สวยเหมือนของเราแบบเนี้ยเราอยากให้เขามีแบบเนี้ยเหมือนของเราค่ะมันก็เลยพ่อค่ะพ่อพ่อบอกว่าเอ๊ะเราต้องรีบเก็บไว้บ้างนะลูกเพราะว่าวัวน่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิต
อืม ครับ ครับ
ในเมื่อมันให้ลูกดีเราน่าจะรีบเก็บนะลูก
ครับ
ถ้าเกิดมันล้มหายตายจากเราไปแล้วเราจะทำยังไง
อืม
ใช่เราก็จะไม่มีไว้ใช้เลยนะ
ครับ
ค่ะตั้งใจรีบเก็บใช่พอถึงได้ไม่ทำตลาดน้ำเชื้อไงคะไม่ส่งไม่กระจายไม่ขับรถส่งตามจังหวัด
อืม ครับ
ไม่มีศูนย์กระจายนะคะอยู่ที่
ก็ใครอยากได้ก็ไปตาม
ใช่ตามงาน
งานประกวด
ใช่ที่พรไป
นะครับ
ค่ะประมาณนั้นเลย
อืม ก็ไปนัดรับที่นู่นเลย
พรจะแบ่งให้ค่ะ
นะครับ
ส่ง
แล้วเรื่องน้ำเชื้อที่นี่จำหน่ายยังไงครับ แบ่งยังไงขายยังไงที่นี่
อ่าหนึ่งชุดสิบสองโดสอ่าห้าพันค่ะ
ครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ก็แถมสอง
ครับช่วงไหนครับ
อืม
ช่วงนี้ โปรโมชั่นหมดเมื่อไหร่
ช่วงนี้ถึงอ่าธันวาค่ะสิ้นสุดเดือนธันวานะคะใช
ธันวาปีนี้นะครับ
่
ก็จะซื้อ สิบสอง โดส
ใช่มีแถม
แถมสอง ก็เป็น สิบสี่ โดสนะครับ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ไปสอบถามไปเลือกซื้อที่งานประกวดทุกงานเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ไม่งั้นก็ขับรถมาที่ฟาร์มอืม
นะครับ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วแผนข้างหน้า UN สนั่นฟาร์ม มีแผนว่าจะนำพ่อพันธุ์ตัวอื่นนำเข้ามาไหมครับ
มีค่ะจะไปตั้งใจจริงๆแล้วตั้งใจจะไปดูพ่อพันธุ์สีแดงนะคะ
ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์สีเทาน่ะพรมีแล้วเจ้าสโนว์กับเดี๋ยวมีเจ้ามาร์คใช่ไหมคะก็คือสองตัวแล้วพรยังขาดพ่อพันธุ์สีแดงอีกหนึ่งตัว
เจ้ามาร์คครับ อืม
แล้วก็แม่พันธุ์เพิ่มอีก ชอบมันชอบแม่พันธุ์จากฟาร์มเนี้ย อันนี้คือเปิดใจเลย
อืม ครับ
ชอบแม่พันธุ์จากฟาร์มเอ่อเฮอริเทจ
ครับ
ชอบเขาบิดวัวสวยมากคนอยากได้ มันก็ตั้งใจไว้ว่าเออป๋าป๋าแกตั้งใจจริงๆแล้ว
อืม
กำหนดบินคือเมื่อต้นเดือนที่แล้ว
ครับ
เสร็จแล้วพอดีป๋าป่วยอะค่ะก็เลยอย่างตอนนี้หยุดหยุดไว้ก่อนนะคะ
อืม
ใช่
ก็มีแน่นอนที่นำเข้ามาพัฒนา
ไปไปแน่นอนค่ะเดี๋ยวรอรอป๋าหายนิดนึงตอนนี้แกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นะครับ อืม ครับ
ค่ะต้องตามไปค่ะใช่
เปิดหูเปิดตาเนาะ <laughs> ช่องทางติดต่อละครับ เผื่อมีคนสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์ม หรืออยากจะมาซื้อน้ำเชื้อเจ้าสโนว์ ติดต่อทางไหนบ้าง
เน้นเป็นเน้นหลักๆเลยเป็นโทรดีกว่านะคะอืมโทรค่ะที่ศูนย์เก้าแปด
ครับ ครับ
ค่ะสองเจ็ดห้าแปดห้าห้าสาม
ครับ
หรือเบอร์ป๋านะคะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกสองสองเจ็ดสามแปด
ครับ ถ้าใครทัก Facebook อาจจะไม่ค่อยได้อ่านเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ